เออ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 ขาขาเออ อ๋อ โอ้ เป็นดาว stars โอ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รีแอค รำใน อี พี นี้เอาใจ เอฟ ซี จากฝั่งภาคเหนือบ้างครับ มีคนคอมเมนต์มามากมายบอกว่าอยากให้ รีแอค การแสดงชุดฟ้อนก่ำเบ้อก่ำเบ้อนะครับของคณะศิลปศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลปเชียงใหม่ โอเค เราไปชมการแสดงแบบหัวโล่งๆให้การแสดงสื่อสารแทนคำอธิบาย ทั้งนี้อาจมีการวิจารณ์ในระหว่างชมการแสดงซึ่งเป็นการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์นะจ๊ะ ไปชมกันเลย หืม แต่งเป็นรอห้าอ๋อ อ๋อ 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 แต่งเป็นเจ้าดารา โอ้สีสัน colorful อ๋อ อ๋อระบำ ระบำผีเสื้อ <laughs> เห็นผีเสื้อไงเลยว่าระบำผีเสื้อ อ๋อ โอ้ดนตรีดนตรีเป็นได้ยินเสียงเป็นทั้ง สล้อซอซึง เสียงจะเข้ เหมือนเป็นวงเครื่องสาย อ๋อแต่งเป็นระบำผีเสื้อเหรอคะ ตรงตรงหน้าอกมีผีเสื้อติดอยู่อ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อกลิ่นอายความเป็นเจ้าดารารัศมีมาเลย เออท่ารำก็เป็นท่าฟ้อนพื้นเมืองล้านนาแบบฟ้อนเมืองฟ้อนแห่กัวตาล ผสมท่าทางแบบ กางปีกกางหางแบบ นางผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยอุ้ยอุ้ยข้างหลังน่ารักจังเลยเป็นตุ้มเป็นเหมือนดอกไม้กลมๆอ่ะ อ๋อเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะการแสดงชุดนี้ครูจี๊ป เหมือนเคยเห็น ในภาพโบราณอะไรไหม ภาพภาพเก่าแบบเจ้าดาราที่เขาแบบ เดินทางกลับจากกรุงเทพไปอยู่ล้านนาแล้วเขาก็ไป สร้างคุ้มสร้างช่างฟ้อนสร้างศิลป์สรรการแสดง โดยเอาศิลปะการแสดงพื้นเมืองล้านนา ผสมผสาน ผสมผสานอย่างอย่างของกรุงเทพแบบราชสำนักแบบละครหลวง อะไรอย่างเงี้ยไปไปสร้างสรรค์เป็นการแสดงปะเหมือนม่านมุ้ยเชียงตาเหมือน ฟ้อนโยคีฟ้อน เล็บฟ้อนเทียนฟ้อน อุ้ยแต่งตัวเรียบร้อยจังอะเหมือนกันอย่างกับแบบว่า copy paste แบบก๊อปวางก๊อปวางอะ แต่ก็จะเป็นการแสดงแบบ เนิบๆเนอะเอ๊ะอันนี้เป็นการแสดงที่มีอยู่แล้วหรือสร้างสรรค์หรือจินตนาการหรือสืบทอดมาจาก ในคุ้มในวังในเวียงหรือเปล่าเนี่ย เพราะครูจี๊ปได้กลิ่นอายความเป็นเจ้าดาราค่อนข้างมากเลยทีเดียว ใช้ตะโพนไทยด้วยเนาะ เออน่ะถ้ารำมันมีความเป็นนาฏศิลป์ไทยแบบราชสำนักแบบภาคกลาง เออเออมีโบติดข้างหลังเออเหมือนทรงผมแบบ ญี่ปุ่นไหมหรือทรงอะไรที่แบบเจ้าดาราแกจะชอบทำทรงญี่ปุ่นทรงแบบ เป็นของเธอเองอ่ะอู้สีสัน colorful ฉันให้เลย มีกี่สีเนี่ยอุ้ยไม่ซ้ำกันเลยนี่ เขียวอ่อนเขียวแก่เขียวเข้มน้ำเงินฟ้าใสแดงส้มม่วงชมพูเขียวมิ้นท์ โอ้แล้วเขาก็ cast นักแสดงแบบ ตัวป้อมๆเล็กๆเท่าๆกันเลยเนาะเออ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบระบำความงามสวยเออ เออ เออ เอออันนี้อันนี้เก๋ เออมีกางปีกตามจังหวะเพลง เอออันนี้ให้เอ้ยคล้ายๆกับระบำ กินรีของของแผนกอะที่เขาเล่นเป็นกินรีชายล้วนอะ ขึ้นขึ้นลงลงแบบสวรรค์เล็กแบบอะไรเงี้ย อ่ะเป็นระบำดูแบบ เรื่อยๆ งามๆ น่ารักน่ารัก ดูไปกินขันโตกไปดูไปจิบชาไปอะไรประมาณนี้อาจจะแบบไม่ได้ตื่นเต้นวู้ว้าวอะไรนะครับ แต่ครูจี๊ปว่าน่ารัก เออเห็นคอมเมนต์มานานมากแล้วเพิ่งได้มาดูน่ะ แล้วเสื้อผ้าเขาสวยนะ เออ แล้วก็น่าจะเลียนแบบลีลาการเคลื่อนไหวร่างกายของแมลงของผึ้งอะไรเงี้ย แล้วก็มีหงอนตรงเนี้ยหนวดมันอะหนวดหนวดหนวดตัวผึ้งตัว ผีเสื้อน่ะ ดนตรีเพราะนะฉันขนลุกดนตรีนะฉันว่าดนตรีอ๋อนี่ไงใช้วงปี่พาทย์ไทยผสมล้านนาใช่ไหม ได้กลิ่นอายทั้งความเป็นด้านสำนักทั้ง ความเป็นพื้นเมือง เป็นระบำระบำแบบสวยๆ ระบำเรียบร้อย โอ้นักแสดงเยอะแท้ว่ะ เออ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 ขาขาเออ เออ เออเออ เออยังมีอะไรให้ได้ตื่นเต้นวะ คือการเคลื่อนไหวขาท่าแดนท่าแดน อ๋อเป็นคู่คู่เหรออ๋อสีสีสีจับเป็นคู่คู่เหลืองแดงคู่ฟ้าคู่ เออสีก็สวยดีอะ สีแบบขนมหวานดีจัง เออนี่สืบทอดมาหรืออ้างอิงจากท่ารำจากไหนเนี่ยอยากอยากรู้จังเดี๋ยวต้องไปอ่าน description อ๋อนี่ไง วงเครื่องสายมโหรีผสมสล้อซอซึง เยี่ยม น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ไฮแฟชั่น <laughs> เออ เนี่ยฉันได้ยินได้ฟังแล้วฉันแบบ อยากแบบ จิบชา ยามบ่ายเมาส์มอยยามค่ำกินข้าวตก อะไรอย่างเงี้ย ดูไปเรื่อยๆอ่ะ สบายตาสบายหู แล้วก็เน้นแถวแบบ balancing ฉันชอบสีเขียวมิ้นท์น่ะ สีเขียวนั่นน่ะเขียวซ้ายมือเนี่ย เขียวอ่อนๆเขียวมิ้นท์มิ้นท์ เออแต่แอบนานเหมือนกันนะ <laughs> เออ โอ้ยเสื้อผ้านี่ตัดที่ไหนได้แบบเป๊ะ แพทเทิร์นเดียวกันแบบ ระบงระบายชายกรุยแบบโอ้ เออเข้าใจเอาปีกมาขมวดเป็นดอกเหมือนดอกกุหลาบอยู่ข้างหลังอะ ดูเก๋ดูมีอะไรดี โอ้ เป็นดาว stars โอ้ สร้างโพสต์เป็นดาวฉันให้เด้อจบยังวะ อ้าวยัง โอ้แบบ จะต้องมีแบบ ปลานิดนึงเข้าอะไรอย่างเงี้ย แหมถ้าให้ดีนะน่าจัดฉากเป็นสุมทุมพุ่มไม้เป็นดอกไม้แล้วผีส่งผีเสื้อไปดอมดโอ้ ตั้งซุ้มต่อตัวอัตลักษณ์ของคุ้มเจ้าดารา แหม follow เพิ่งมา follow ช้านะหนู ก็ตั้งซุ้มไปแล้ว follow ทำไมเพิ่งมา อุ้ยเสียงใสลวดจะเข้ตึง หน่อย <laughs> follow ไม่ต้องมาก็ได้มาช้านะ follow ไฟ follow อ่ะอ่ะมีตัวละโอ้เออ เออเตะขาวะ <laughs> เอออีวะ โอ้ยครูจี๊ปมาอ่านคำอธิบายการแสดงแล้วเนี่ยเหมือนนักศึกษาเนี่ยเขาไปสืบค้นข้อมูลจากภาพถ่ายแล้วก็มีข้อมูลอยู่ไม่มากแต่เอามาจินตนาการเอามา create เป็นการแสดงเฮ้ยก็ถือว่าทำได้ดีนะเป็นการแสดงระบำผีเสื้อนั่นแหละนะครับของเอ่อ ที่สืบทอดมาจากเจ้าดารารัศมีแล้วเอามาสร้างสรรค์จากจินตนาการอุ้ยเยี่ยมยอดนะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้สร้างสรรค์ผลงานจากคณะศิลปศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่นะครับวันนี้ครูจี๊ปลาไปก่อนนะครับใน อี พี หน้าครูจี๊ปจะ react การแสดงอะไรโปรดติดตามครับวันนี้ไปก่อนนะเจ้าไว้มีเวลาจะไปแอวเจียงใหม่นะเจ้าบ๊ายบายเจ้า